เองตรงนี้คือประเด็น ที่นี่ตาเชตั้งตัวเองมันตั้งไม่ได้เออท่านหลวงตาเชตั้งพระครูวิสุทธิปทุมากรเจ้าวาดวัดโนนสว่างเป็นรักษาการแทนเจ้าวาดโรงเรียนได้แน่นอนอย่างนี้ไม่ผิดกฎหมายถูกต้องอย่างนี้นะเข้าใจทีนี้ท่านเมื่อเชจะเป็นรักษาการตรงนี้ พระครูสุพจน์น่ะตั้งตาเชเป็นรักษาการเจ้าวาดได้แต่โยมก็ไม่ยอมรับหลวงตาเชยังไงล่ะเออก็ไม่เอาเนี่ยแค่นั้นแหละ
ขอให้ท่านเจ้าคณะอำเภอ ไอ้เรื่องการ แต่งตั้ง รักษาการของเจ้าวาดวัดหนองรี ที่นี่มันมันก็เป็นปัญหาวันที่วันที่เก้านั่นก็ ทางเจ้าคณะอำเภอ ท่านก็ได้ไปด้วยแล้วท่านก็ได้ บอกให้ทางเจ้าคณะตำบลว่าเออ ถ้าพระ พระได้พรรษาได้อะไรก็ได้ก็ให้ให้แต่งตั้ง แต่ทีนี้สุดท้ายแล้วแกก็แต่งตั้งตัวเอง เข้าเป็นเจ้าวาด
ปัจจุบันคือเจ้าคณะตำบลแต่งตั้งตัวเองเป็นเจ้าอาวาส
ถูกต้อง
ชั่วคราวใช่ไหมครับ
ครับก็เลยก็ มาเรียนท่านเจ้าคณะอำเภอ